สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เช้านี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะมืดครึ้มค่ะ เหมือนฝนจะตกนั่นเองนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าฝนตกนะคะ เพราะว่าสวนผักหรือสวนดอกไม้หลังบ้านเรานะคะ ค่อนข้างที่ต้นหญ้านะคะ และต้นดอกไม้ก็เริ่มเหี่ยวแห้งแล้วค่ะ ถึงว่าเราจะรดน้ำนะคะ แต่ถ้าดินนะคะ ข้างล่าง แห้งนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเขาก็ต้องการความชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้คือฝนไม่ค่อยตกค่ะ อากาศก็จะมืดอย่างนี้เฉยๆนะคะ เราก็รอให้ฝนตกค่ะ ถ้าฝนตกก็ดีสำหรับสตรอเบอรี่ที่เราปลูกเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็ชอบน้ำฝนค่ะ แต่อยากจะบอกว่าสตรอเบอรี่นะคะ ไม่เสียแรงเลยค่ะ ที่เรานะคะ เพิ่มดินในกระถางปูนให้เขาใหม่นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงรากผลและดอกนะคะ ผลสรุปว่า เขาออกมานะคะ ดกทุกต้นเลยค่ะ เก็บจนปวดขาเลยนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เราก็จะปลูกสองสายพันธุ์นะคะ มีพันธุ์แบบอมเปรี้ยวหวาน แล้วก็มีพันธุ์แบบหวานเลยค่ะ เขาจะมีขนาดลูกที่กลางๆ แล้วก็เป็นลูกใหญ่ลูกโตเลยนะคะ แต่ส่วนมากลูกโตๆนะคะ เราจะไม่ทันนกนั่นเองค่ะ พอเราจะมาเก็บนกก็กินหมดก่อนนะคะ นกเขาก็ฉลาดนะคะ เลือกกินแต่ลูกที่หวานๆ และก็ลูกโตๆนะคะ ส่วนลูกเล็กๆนะคะ เราก็พอได้เก็บกินนะคะ หรือจิ้มพริกเกลือหรือเกลือนั่นเองนะคะ พอได้กิน ถามว่า หวานไหม บางลูกก็หวานนะคะ ถ้าเราเก็บแบบฉ่ำๆค่ะ แต่ส่วนมากถ้ารอแบบฉ่ำๆเลยนะคะ เราก็ไม่ทันนกนั่นเองค่ะ ที่สวนนะคะ นกค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แต่ส่วนมากเห็นเพื่อนๆนะคะ ที่เขาปลูกนะคะ เขาก็ไม่ได้เอา อะไรมาคุมนะคะ เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีนกกินนะคะ ส่วนของเรานะคะ ไม่ทันนกค่ะ เราต้องใช้นะคะ ตาข่ายสีเขียวๆนะคะ คุมไว้นั่นเองค่ะ เวลาเรามาเก็บนะคะ เราก็จะเปิดตาข่ายออกนะคะ เพื่อความสะดวกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เก็บสตรอเบอรี่นะคะ ที่แดงแล้วหมดนะคะ เราก็จะใช้ตาข่ายสีเขียวมาคุมนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าเราได้ที่คุมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยค่ะ และลมก็พัดมาแรง เราก็เลยรอวันที่มีแสงแดดนะคะ เราก็จะมา ทำที่คุมสตรอเบอรี่กันไม่ให้ นกกินสตรอเบอรี่ของเราได้นั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าที่เก็บเนี่ยนะคะ ได้เต็มพลาสติกเลยค่ะ แล้วที่เหลือเรากินไม่หมดนะคะ เราก็จะเก็บแช่ตู้เย็นแล้วก็ทำขนมเค้กผลไม้หรือขนมเค้กสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ เราเก็บอย่างนี้นะคะ เขาจะดก ทุกต้นเลยค่ะ เวลาเรา หาเราก็จะใช้มือนะคะแหวก ต้นนะคะ หรือใบเขาค่ะ เพราะว่าผลของเขาอยู่ข้างล่างก็มีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้ผลสตรอเบอรี่นะคะ ลูกโตกว่านี้ เราต้องเด็ด กิ่งนะคะ ที่ค่อนข้างจะมีผลเยอะออกนั่นเองค่ะ เขาจะได้ไป ให้ลูกที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นั้นโตนะคะ แต่เราไม่ ได้มาเด็ดนั่นเองค่ะ เราจะเด็ดแค่บางต้นเท่านั้นเองนะคะ ถ้าต้นไหน เยอะๆเราก็จะเด็ด ลูกสีเขียวๆทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพื่อให้ลูกที่เขาสมบูรณ์นั้นได้โตและสวย พอเราเก็บกินเราก็จะได้ลูกสวยๆงามๆค่ะ